วันกิยามะวันที่ทุกสิ่งถูกทำลายวันที่มนุษย์ทุกคนต้องยืนต่อหน้าอัลลอฮ์เพื่อรับผลแห่งการกระทำของตัวเองในวันนั้นไม่มีใครสามารถช่วยเหลือใครได้นอกจากผู้ที่อัลลอฮ์ทรงเมตตาแต่คุณรู้หรือไม่ว่าบรรดาท่านนาบีจะมีบทบาทสําคำคัญในวันกิยามะวันนี้เรามาหาคำตอบ,บนั้นกันหนึ่งท่านนาบีมุฮัมมัด็อลลัลลอฮุอะลยัยวะสัลลัมและการชาฟะอะ้์ในวันกิยามะมนุษย์ทุกคนจะหวาดกลัวไม่มีใครช่วยใครได้แม้แต่บรรดาท่านนบี ก็จะกล่าวว่าวันนี้ฉันไม่สามารถช่วยใครได้แต่มีเพียงท่านเดียวที่ได้รับสิทธิพิเศษจากอัลลอฮ์นั่นคือท่านนบีม,มุฮัมลลลมัดสุลลันลอฮุอัลัยิวสลัมท่านได้รับอนุญาตให้ทำชาฟาอะหรือการขอพยโทษให้กับประชาชาิของท่านท่านจะขอโดอาต่ออัลลอฮ์เพื่อให้มนุษย์ได้รับความเมตตาและถูกหย่อนการลงโทษบางคนที่ทำบาปมากมายอาจได้รับความช่วยเหลือและได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ผ่านการชาฟาอะของท่านนบีแต่ใครจะได้รับการชาฟาอะ คำต,ตอบคือผู้ที่ศรัทธาในอัลลอฮ์และเดินตามแบบอย่างของท่านนาบีสองค่ะท่านนาบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสลามบิดาแห่งศรัทธาท่านนาบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสลามได้รับตำแหน่งเป็นคอลีลุลลอฮ์หรือผู้เป็นที่รักของอัลลอฮ์ท่านขอโดอาให้ลูกหลานของท่านได้รับความเมตตาและหลายคนที่เป็นผู้ศรัทธาและได้รับผลบุญจากสายสัมพันธ์นี้ท่านเป็นตัวอย่างของการเสียสละความอดทนและการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ใครก็ตามที่ดำเนินชีวิตด้วยความศรัทธา เหมือนทาน ับความช่วยเหลือในวันกียรมะดังนั้นจงเป็นบ่าวที่พักดีต่ออัลลอฮ์เหมือนที่ท่านนาบีอิบรอฮิมเคยทำสามค่ะท่านนาบีมูซาอะัยฮิสลามและท่านนบีอีซาอะไลฮิสลามท่านนบีมูซาอะัลาฮิสลมา,นนาม,าาลาลมเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ท่งพูดด้วยโดยตรงท่านต่อสู้เพื่อปลดปล่อยประชาชาติของท่านจากฟิตอูนและเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนและการยืนหยัดเพื่อสัจธรรมท่านนาบีอีซาอะัลาฮิสลามถูกส่งมาเพื่อนำทางมนุษย์และในวันกียรมะท่านจะเป็น พยานต่อหน้าคนที่เคยบิดเบือนคำสอนของท่านทุกท่านมีบทบาทในวันกิยามะเพื่อให้เป็นพยานต่อประชาชาติของตัวเองแต่สุดท้ายความรอดของเราขึ้นอยู่กับความศรัทธาและการกระทำของเราเองในวันนั้นไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากอัลลอฮ์สุดท้ายนี้จงจำไว้ว่าบรรดาท่านนาบีทุกคนจะเป็นพยานในวันกิยามะแต่จะไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากอัลลอฮ์ท่านนาบีมูฮัมมัดสลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมจะทำชาฟะอะให้แก่ผู้ที่ศรัทธาและเดินทาง ตามทางของท่านหากคุณอยาก